อ่า <coughs> คิดว่าอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
คุยกันไปเลย
ว้าว
จับเลยนะคะ
โอ้ของ
เมื่อไหร่ได้ครับถ้ามันโอเคแล้วถ้าเราพร้อมจริง
อืม แล้วถ้ามีลูกอยากมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลูกผู้ชายครับ
ทำไมคะทำไมถึงอยากมีลูกผู้ชายคะคำถามที่สาม
ก็ จริงๆได้ทั้งสองคนแหละแต่ชอบผู้ชาย
อืม แล้ว
สองคำถามแล้ว
ถามเหมือนบ่ ถามคำถามแล้ว
ถามแล้ว
ชอบเด็กผู้ชายเพราะซนๆดี
อืม
แต่ก็ชอบสองคนถ้าเลือกได้เลือกผู้ชาย
เอากระเทยไหมอ่ะ
อ่ะ ถ้า <coughs> อนาคตถ้าให้เลือกอยู่ อยากจะอยู่จังหวัดไหน อยู่แบบตลอดชีวิตเลยอยากอยู่จังหวัดไหน
อ๋อก็ต้องดูก่อนว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างกับชีวิต เอาก็ตอบความจริงต้องดูก่อนเป็นไงบ้าง
<coughs> แล้วจะเลือกผู้หญิงแบบไหนเป็นแม่ของลูก
แบบนี้เลย
<laughs>
ตายตายตายอีไม้ใส่กางเกงสองขาพร้อมกัน
MVP MVP MVP
จบไปนี่หาเขาถามแล้ว
จบแล้วค่ะ
อ่า โอ้โห
ทำไมชนะอีกแล้ว โนด
นี่นึกไม่ออกอ่ะ
อ่า <coughs>
เอาถามขึ้นแล้วนะ
นึกไม่ออก
โอ้ยกระเป๋าเต่าไม้มันฉันเลยสิตี
นั่นเห็นบ่
ที่ลงเหยียบอยู่
มา
พร้อมแล้วใช่ไหม
มา
3 2 1ค่ะ
ชอบซันไหมตอนนี้
ชอบ
อ่ะ
ค่ะคำถามต่อไปค่ะ
ถ้าลองทำไม
จบบ่
กลัวกับเรื่องที่ผ่านมาไหมนะตอนนี้ที่
ไม่กลัว
โอเคสองนะ สาม อ่า ตอนนี้กังวลอะไรมากที่สุด
ไม่กังวลอะไรเพราะไม่กลัวอะไรแล้วในโลกใบนี้แพรวพราวไม่กลัวอะไรแล้ว แม่ฉันตายแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
สามเลยนะสามคำถามแล้ว
อ่า สี่เหรอ
คำถามที่สี่มาแล้ว
ตอนนี้เปิดใจไหมที่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาที่อยากจะแบบ ถ้าจะมีแบบแฟนอีกอะเปิดใจไหมนะตอนเนี้ย
เบื่อตั้งนานแล้ว
อ่า
คำถามที่ห้าคำถามสุดท้ายค่ะ
ถ้าต้องมีลูกอีกอะพร้อมไหม
พร้อมถ้าผู้ชายเป็นผู้นำพอและผู้ชายมีความหนักแน่นพอไม่พร่ำเพ้อไม่พูดเรื่องเดิม
ครบ
ครบค่ะ
โอ้ยนี่แบบ
ชาชานะ
คุ้มมากนะคนเข้ามานี่คุ้มจัด
กรรมการได้ยังไงคะตอบชาชานไหม
<laughs>
ให้บอสอ่ะฟังนี้ให้บอสรอบนี้
นะ ฉันชนะ
โอเค
จริง แล้วก็อีกอันนึงก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เออ ไม่ทันแล้ว
อาทิตย์ค่ะเอาบอลที่สุดเลยเนาะ
จะขึ้นแล้ว
ก็ถือว่าเกมนี้ผมชนะทำอะไรก็ได้เพราะเกมแรกบอกว่าถ้าชนะ
โอเค
เพราะว่ามันชนะ2-1ไง
เกมแรก
โอเคมา
โอเค งั้นมาดูกันว่าผมจะให้นางเอกทำอะไรกับผมหนึ่งวัน
1 วัน
อู้
ก็คือ เป็นปริศนาต่อไป นะคะ
ใช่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 
เอาอีกยังไวอยู่
โอเค
เลิศน่ารัก
โอเคทุกคนครับแต่งตัวครับ
อย่าเพิ่งสีเลือดสีสีทางนี่
อย่าเพิ่งเอาไปลงนะคลิปนะ
ไม่ลงค่ะ ตายแล้ว
ทุกคน spoil ได้นะนอกกลุ่มแต่อย่าไปอัดไปลงนะให้เกียรติคนซื้อตั๋วเนาะทุกคนเนาะ
ใครคิด
โอเคบอ
รู้ซี่ทั้งหมดเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
ใครคุ้มคะพระเอก <laughs> โอ้โคตรคุ้มค่ะพระเอกเอาแบบโคตรคุ้มค่ะพระเอก
เกือบเสียขา ก็เป็นสั้น เนี่ยเกือบเสียขา เกือบยังเสียเกือบ
ชอบแพรวพราวเลิศ
เอาไม่เสียค่ะ
พอตอบเลิศบ้างพี่น้อง
MVP
สำหรับปีนี้ค่ะ
อันนี้คือวงเราปะ
ไม่
แล้ว
ใช่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เดเด้ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ ฟังก่อน
เมื่อกี้เดเด้ขึ้นไปแล้ว
มาเพลงที่สองนะ
ค่ะท่านรู้ค่ะ
เช้าคืน
สาวคือ เบิ่งสคริปต์ก่อนเด้อ
เมื่อเป็นลงผิวละยี คนเยอะหรือยังพี่บอย
ยังไม่
ยังไม่ได้บอกอ่ะ
ผมไม่กล้าออกไปข้างนอก กลัวเขาว่าเด้อ
เดี๋ยวจะออกไปดูให้นะคะ
โอเคนะคะทุกคนหนูจะลงไลฟ์ก่อนนะ อัดไปลงเท่ากับลงรัวๆอย่าอัดไปลงเท่ากับลงรัวๆมานะ
โอ้ย
ไม่เอา
ดีมากเลย
อุ้ยไม่ทันหรอกเขาอัดเพลงแล้วไม่ทันหรอก
นี่ทำไมไม่รอใส่พร้อมฉันเนี่ย
สวยเด้
แม่เสร็จแล้ว
ใช่ซื้อมานานมากตอนนั้น
เรื่องอย่างว่าร้านยา
พรุ่งนี้ไปทุ่มครึ่ง
ไม่ใส่รูปซันด้วยนะ อีกอันนึงอะทำใส่รูปซันด้วยนะ เพราะว่า
กาแฟเหรอ
ไม่รีบด้วยเพราะว่าไลฟ์คู่กันไงเป็นไลฟ์คู่นะ
อ๋อ
ไลฟ์คู่นะแฟนคลับถึงจะแบบ
หรือไม่ต้องใส่ได้นะเขาเสียตังค์ไปแล้ว
รอ ไม่ได้
อุ้ยสวย
สวยอันนี้สวย
ไม่ต้อง
ซื้อมาคู่กันว่าจะเอามาใส่แบบ ตอนแรกว่าจะใส่ไปอัน นั่งรถ ปอร์เช่ไงที่แรกนะ แต่มันเป็น ธีมแบบดินเนอร์ก็เลยใส่ชุดนี้ยัง
บอลลงหรือ
ทุกคนหนูลงไลฟ์ก่อนนะไปดูกล้องใหญ่นะคะไลฟ์นี้คุ้มสุดๆโอเคนะคะสวัสดีค่ะ ไปดูกล้องใหญ่นะ
ไม่